ค่ะ
มีอะไรอยากบอกกันและกันในวันนี้ไหมคะสถานะที่เปลี่ยนไป
ใครก่อนครับ
พี่ตูนก่อน
โอเคโอเค ก็ บอกผ่านกล้องนะกันนะผมเขินที่บอกเขานะครับ ไม่เอา
<laughs> พี่ปิ๊ก
อ่ะ
ไม่เอา
อ๋อข้างหลังหัวเราะกันลื่นเลยครับ ก็ มันวันนี้มันสำสำหรับผมเองอ่ะมัน มันเกินจริงมากมัน ไม่ ไม่เคยคิดว่ามันจะมีภาพ แบบเนี้ยหรือแม้กระทั่งงานตอนเช้า ในจินตนาการของผมมาเลยคือรู้ว่าอยากแต่งงานแต่ไม่เคย คิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้พ่อแม่จะต้องมานั่งแบบนี้แบบนี้ กราบเท้าท่าน ท่านอวยพรหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย ก็ ภาพ วันนี้มันดีมากสำหรับผมที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ มันทำให้ผมมีความสุข มาก แล้วอยากจะขอบคุณ เพราะว่าความสุขทั้งหมดภาพที่มีทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่า เขา เพราะว่ามีเขาครับ
อืม โหยากเลยอะพูดต่อจากพี่ตูน
พูดจากใจ
<laughs> ก็ จริงๆคล้ายๆกันนะคะอืม คือก่อนที่จะ ก่อนที่จะเริ่มต้นวันนี้ เราก็ เราก็ได้รับคำอวยพรจากผู้ใหญ่หลายๆท่านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกๆคนจะพูดเหมือนกันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ไป ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามให้นึกถึงวันแรกที่เราเจอกัน นึกถึงวันที่เรา ตกหลุมรักกัน ซึ่ง ตลอดเวลาสิบปีที่ผ่านมาคือแบบ เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากมากๆมากๆจริงๆแล้วก็ เรา คือไม่ว่าจะจะร้ายหรือดีหรือจะเจออะไรก็ตาม พี่ตูนก็ไม่เคยไปไหน แล้วก็ ความรักที่พี่ตูนให้ก้อยคือ มัน มันมากพอที่จะทำให้ ผู้หญิงคนหนึ่ง กล้าที่จะมีแรงเดินต่อไปในทุกๆวัน โอเค หนึ่งสองสาม <laughs> ใช่ค่ะ คือความรักที่พี่ตูนให้ก้อยมัน มันมากพอที่จะทำให้ก้อยมีแรงเดินต่อไปในทุกๆวัน แล้วก็ ผ่านเรื่องราวทุกๆอย่างด้วยกัน ซึ่งก็ว่าชีวิตคู่เรามันเหมือน เหมือน เหมือนการวิ่งมาราธอนเหมือนกันนะ ไปๆมาๆมันคือระหว่างทางเรา เราต้องผ่านทั้งการฝึกซ้อม ความอดทน กว่าจะลงสนาม บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเจอกับอะไร จะร้อนจะหนาว
บาดเจ็บ
ทางจะยากลำบาก เราจะบาดเจ็บไหม จะเป็นอะไรไหม แต่ว่าสุดท้ายพอเราเดินไปถึงเส้นชัยแล้วอะ ทุกอย่างมันสวยงามเสมอ ซึ่งวันนี้เราก็รู้สึกว่าจริงๆเราเหมือนจะเดินไปถึงเส้นชัยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมัน
เพิ่งเริ่มต้น
เพิ่งเริ่มต้น มันคือจุดเริ่มต้นของ ของก้าวของมาราธอนใหม่ในชีวิต
ก้าวใหม่
ที่เราจะต้องไปด้วยกันต่อค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยินดีขอบคุณมากครับขอโทษด้วยที่ลงมาสายนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆ ถือโอกาสขอบคุณพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่แบบเมตตาก้อยกับพี่ตูนมาตลอด สิบปีที่ผ่านมา
ของผมยี่สิบครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก